Good afternoon, students, boys and girls. How are you today? Okay, students, I am okay. And you? ค่ะ student ค่ะ Today is Tuesday, the 24th of August 2021. We are learning Math Grade 3. The topic Exercise Math การวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ student คะ ก่อนที่เราจะ learning กัน teacher ขอคิดในใจนะคะ student เขียน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะแล้วเราจะมาทำในรูปแบบของการคูณนะคะ แล้ว student answer teacher ว่าตอบเท่าไหร่นะคะ teacher จะมี question ให้เด็กๆนะคะ teacher มีคำศัพท์หนึ่งคำนะคะ วันนี้ vocabulary multiply multiplication multiplication นะคะ You can spell M U L T I P L I C A T I O N multiplication แปลว่าการคูณนะคะ teacher จะพูดย่อๆว่า multiply นะคะ โอเค Number one, 6 multiply 7 is student ตอบไปเลยนะคะ Number two, 3 multiply 8 is เด็กๆ answer เท่าไหร่เขียนลงไป Number three, 4 multiply 5 is นะคะ Number four, 7 multiply 3 is Number five, 10 multiply 4. Number six, 8 multiply 5. Number seven, 9 multiply 3. Number eight, 11 multiply 5. Number nine, 4 multiply 2. Number 10, 5 multiply 9 is student คะ student ลองเฉลยดูนะคะ ลองเฉลยดูก็คือการท่องสูตรคูณนั่นแหละ เพียงแต่ teacher นำมาเป็นคิดในใจให้เด็กๆนะคะ ใครได้ 8 ก็ได้ 8 เต็ม 10 ใครได้ 10 ก็ได้ 10 เต็ม 10 นะคะ โอเค students, we are learning math grade 3. The exercise, open your book นะคะ In the morning เราก็ได้เรียน Google Meet กัน student ก็ได้ทำคิดในใจ และก็ได้เรียนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาและแสดงวิธีทำโอเค let's go.
Exercise number 4 กรมป่าไม้เพาะต้นโกงกาง 31,243 ต้น 31,243 ต้น เพาะต้นตีนเป็ด 37,562 37,562 ต้น และเพาะต้นยางนาน้อยกว่าต้นตีนเป็ด 2,129 ต้นนะคะ ตรงที่teacher อ่านตรงนี้จะเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ตรง teacher จะ underline เป็นสีแดงให้นะคะ เด็กๆนำมาเขียนตรงสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ต่อไปสิ่งที่โจทย์ถามคือกรมป่าไม้เพาะต้นโกงกางมากกว่าหรือน้อยกว่าต้นยางนากี่ต้นนะคะ teacher underline เป็นสี blue สีน้ำเงินนะคะ student นำมาเขียนตรงสิ่งที่โจทย์ถามนะ student คะนะเราจะไปกันอย่างเร็วเพราะว่าเป็น number 4 แล้วนะคะเราจะค่อยๆทำไปกันไปทีละข้อ The next เป็นการวางแผนแก้โจทย์ปัญหาเด็กๆก็ทำเป็นรูปนะคะ number three เป็นการแก้ปัญหา โดยที่เด็กๆเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะ วงเล็บด้านหน้านะคะ 37,562 minus ด้วย 2,129 แล้วก็วงเล็บไว้ แล้วก็ต่อด้วย minus จำนวนที่ 3 คือ 31,243 นะคะ student คะ เด็กๆ ตรงช่องวิธีทำเด็กๆนำโจทย์มาใส่นะคะ เด็กๆตั้งตัวเลขให้ตรงนะคะหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น ตั้งให้ตรงนะคะ แล้วเด็กๆหาวิธีลบนะคะทำใช้แสดงเป็นวิธีการลบแล้วหาคำตอบออกมาค่ะ student คะ student ลองฝึกทำนะคะ วันนี้ homework today ให้เด็กๆทำ exercise number 4 นะคะ the page 61 นะคะ และ send the teacher นะคะ โอเค student คะ see you, goodbye.